ค่ะโดยที่เรารำวงลอยกระทงนะคะเราจะสลับกันมาออกแบบท่ารำวงกันโดยเริ่มแรกครูแอมจะออกแบบท่ารำวงให้เด็กๆดูก่อนแล้วจากนั้นก็จะเป็นเด็กๆสลับกันออกแบบท่ารำวงให้คุณครูและเพื่อนๆได้ทำตามนะคะ ถ้าเกิดครูแอมเนี่ยเรียกชื่อใครเด็กๆก็ทำท่าออกมาเลยนะคะเราจะให้เพื่อนๆแล้วก็ครูแอมทำตามด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรำวงพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่เอาเด็กหรอ อันนี้ เด็กๆหยิบมือนะคะมือขวาหยิบมือซ้ายตั้งอย่างนี้
ลุกขึ้นยืน
แล้วเราก็สลับไปมาอย่างนี้มือขวามือซ้ายหยิบมือขวาตั้งวงค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้ยินครูว่าเปิด ไม่ได้ยินเสียงครูเลยนะ เปิดเสียงแล้วเนี่ย ลำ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 เดี๋ยวลำ
ต่อไป
ลำ
ใบตองลองบอกท่าขึ้นมาสิคะว่าใบตองอยากทำท่าแบบไหนเพื่อนทำตาม
ลำ ลำดิ ลำดิเออลำตามครู ลำตามครู ลำไป ลำไป
ว่าจะทำเหมือนครูก็ได้
เออเดี๋ยวทำนั้น
เด็กๆสลับมือไปเรื่อยๆยับเท้าไปค่ะ
เราก็เปิดเสียง ไม่ได้ยินพี่ นี่เราก็เสียงเสียงฝั่งนี้
เด็กๆคะ
นี่ไง
หยิบมือสองข้างแบบนี้ขึ้นมาอย่างนี้เข้าหาท่าตัวเอง แล้วก็ยับเท้าไปมาค่ะยับเท้าไปมา ชักแขนก็ออกนะคะเด็กๆ
แต่ไม่รู้ เอารับที่ครูบอกรับ
เราไปตั้งวงเหมือนเดิมค่ะแบบนี้
รับเดี๋ยว
มือซ้ายหยิบมือขวาตั้ง
นี่
ไม่ทำเหมือนครู
แล้วก็สลับค่ะสลับ
ลำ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 ลอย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 
สลับก้าวหนึ่งค่ะ
ลอยลอย
สลับค่ะ
เราไม่ได้ปิดแล้วเนาะ ปิดไปแล้วเนี่ย
สลับค่ะ จบแล้ว
ไม่ออก
คุณแอมมีอีกเวอร์ชันหนึ่งให้เด็กๆได้เต้นกันนะคะ
ครูก็จะจบแล้วแก
ดูแล้วเอาเสียงออก เสียงแบบ
อ๋อจะเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
โอ้โห เสียงอย่าง ไม่ได้ยินครูเลย
เด็กๆได้ยินครูได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวครูแอมมีอีกเวอร์ชันให้เด็กๆได้เต้นกันนะคะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
ได้ยินนะ
นะนะคะ
เปิดเสียง
ถ้าสีมันไม่มีลูก มันไม่ได้เป็น
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ไม่เปิด แล้วไม่ยังเข้าไป เด็กๆเปิด สักครู่นะคะเด็ก
ค่ะ
ห้องนี้ไปงานได้ไหม
เด็กๆลุกขึ้นแล้วเต้นเองเลยนะคะ
ดีเจโน้ต
เด็กได้ยินเสียงเพลง
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย
ได้ยินเสียงเพลงกันไหมคะ
เด็กๆได้ยินเสียงเพลงกันไหมคะ
ได้ครับ
ดีเจโน้ต
เด็กๆ
เรียนไหมไม่เรียนไม่ปิดเลย ไม่เรียนใช่ไหม
เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆทำกันไหมคะ
ได้ยินครับ ได้ค่ะ
เต้นนะคะเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเด็กๆนั่งลงได้เลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะครูโบนะคะจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรไม่รู้ทำกิจกรรมกับครูโบหรือยังคะ
นะคะไปเอายาคุณครูครับ
แล้วเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูไหมคะ
สวัสดีครับ เสียง สวัสดีครับ ขา
เดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะก่อนที่วันนี้เราจะเรียนกันนะเด็กๆต้องไม่เสียงดังนะคะไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงครูโบที่ครูโบพูดนะคะเด็กๆตกลงกับข้อตกลงไหมเอ่ยถ้าเกิดตกลงเด็กๆเป็นโอเค เราจะไม่เสียงดังกันนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันที่หน่วยอะไรนะคะ จำได้ไหมเอ่ย
กระทง
กระทงแล้ววันนี้เป็นวันอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
วันนี้
วันลอยกระทง วันนี้จะมีใครไปลอยกระทงไหมคะ มีใคร ไปต่อไปน้องเมย์ ไปกันหลายคนเลยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะที่ครูแอมได้บอกเด็กๆไปว่าวันลอยกระทงตรงคือกับวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
19
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะคะ
19
9สำหรับปีนี้นะคะวันลอยกระทงนะคะตรงกับวันที่19พฤศจิกายนพ.ศ. 2564แล้ววันลอยกระทงของเรานะคะจะขึ้นทั้งหมด ขึ้นกี่ค่ำนะคะเนี่ยกี่ค่ำนะ
15ครับ
15เดือน10อะไรนะ
15 5 เดือน12ครับ
เก่งมากเลย วันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันขึ้น15
โอเค
2และเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าทำไมกระทงของเราถึงลอยน้ำได้นะที่ครูฝ้ายเคยบอกไป ที่ครูฝ้ายพาเด็กๆทดลองไปที่เอาอะไรนะดินน้ำมันเอาเลโก้เอาบล็อก ไปลอยน้ำ
มันใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันต้อง
จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาทบทวนกันดีกว่าค่ะว่าทำไมกระทงนะคะถึงลอยน้ำได้นะที่กระทงนะคะลอยน้ำได้เป็นเพราะกระทงค่ะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำทำให้กระทงนะคะลอยอยู่บนผิวน้ำได้นะคะเดี๋ยวเด็กๆพูดพร้อมกับครูโบนะคะ สิ่งที่ลอยน้ำได้
ลอยน้ำได้
มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
ลอยน้ำได้ น้ำได้มาจากน้ำ
จึงทำให้สิ่งนั้น
ทำได้สิน้ำ
ลอยน้ำได้
ลอยน้ำได้
งั้นเดี๋ยวครูโบถามเด็กๆอีกรอบนึงนะคะทำไมกระทงของเราถึงลอยน้ำได้นะคะ
ความหนาแน่น
น้อยกว่าน้ำ
กว่าน้ำ น้อยกว่าน้ำ
เด็กๆคะ
ครับ
วันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะกันเด็กๆจำได้ไหมคะว่าครูฝ้ายให้เตรียมอะไรบ้างนะ
เตรียมสี
จำได้ไหมคะว่าเตรียมอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ไหนขอให้ครูโบดูหน่อยเร็วใช่ไหมเอ่ยเด็กๆมีกันทุกคนไหมคะ
มีครับ
แสดงว่าเด็กๆนะคะพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมที่จะไปเจอครูฝ้ายหรือยังคะ
ด้วยแล้ว
แล้วเชิญครูฝ้ายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูฝ้ายไหมคะ
ดีครับ
เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมศิลปะหรือยังนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะมีกันทุกคนใช่ไหมคะ ยังไม่ได้หรือเปล่านะ
สำรองอยู่ สำรองอยู่ อีกเยอะมากเลย
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมศิลปะใบงานที่ตัดกันดีกว่านะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่มีรูปกระทง เด็กลองหาดูสิคะว่าหน้าไหนเอ่ย
ได้เลยครับ
ลองเปิดดูสิคะ
แกด้วยเราจะสวย
หน้าที่5นั่นเองค่ะ ใครยังหาไม่เจอหรือเปล่านะ
หาเจอแล้วนี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะหน้าที่รูปกระทงนั่นเอง
ใช่เหรอ กูบอกว่าเรา
แต่อย่าลืมสีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาระบายสีรูปกระทง เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เรามาระบายสีรูปกระทงพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มได้เลยค่ะ
สีอะไร
ไป
ขอเป็นสีชมพู
ใช้แล้ว
เด็กๆอยากให้กระทงเป็นสีอะไรเด็กๆก็ระบายได้เลยนะคะ
เอาไปมาก่อนผมต้องใช้ของใหม่ของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่
ไม่รู้สินะ
ต้องคนใช้อย่างนี้ นี่อะไร
ไม่รู้ก็ดีสีขาวๆนี่
เปิดไม่ได้
เรื่องของผมจบเลยอะไรนิดนึง
เด็กๆได้เลยนะคะ
อะไรที่ปวดที่ออกนอกเส้นไปสีขาว
เด็กๆอยากให้กระทงของเด็กๆเป็นสีอะไรเด็กๆก็ระบายสีนั้นได้เลยนะคะ
ไม่รู้ก็ได้ระบาย นี่
เด็กๆชอบสีไหนก็ระบายได้เลยค่ะแต่ถ้าเด็กคนไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไร
ระบายสีขาว
ระบายตามคุณครูฝ้ายก็ได้นะคะ
นี่พี่ปวดเห็นไหมอย่าให้ออกนอกเส้นพี่ปวดเจ็บเข้ามาระบายเนี่ย อยู่เส้นนี่ระบายตรงสีขาวระบายตรงสีดำ
สีตัวอะไรอีกเนี่ย
เด็กๆระบายให้อยู่นะคะห้ามออกนอกกรอบเส้นนะ
เห็นไหมครูบอกว่าห้ามออกนอกเส้น
คะ
ระบายให้ดู ระบายสีขาว
ออกมาเยอะเนี่ย
ระบายตรงสีขาวเนี่ยเห็นไหมพี่ปวดเอาเก็บเข้ามาตรงนี้ดิ
แต่เขาให้เลย
พี่ปวดเห็นไหมสีขาวอยู่ตรงเนี้ยเหยียบเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยระบาย
สอนแบบ
แบบสีขึ้นหัวระบาย ระบายสีขาว
มาโย
ระบายแค่ตรงที่เป็นสีขาวพี่ปวดบอกว่าระบายแค่ตรงที่เป็นสีขาว ระบายเนี่ยเข้าไปเห็นไหมนี่ดูระบายอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตรงสีขาวเนี่ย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 โอ้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
มันเป็นสี แบบสีฟ้า
เป็นมาล้าง
อันนี้คือกระทงอันนี้คือ
เนี่ยระบายเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นะ
ระบายระบายสีขาวพี่ปวด
เด็กๆระบายให้สวยๆได้เลยนะคะระบายให้อยู่ในกรอบค่ะ ระบายให้อยู่ในกรอบนะคะ
คือแบบ
สีเลยพี่ปวด
แบบว่าอี ร่างแบบนี้ของ
ให้มัน
มันจะปวดละ ให้ดู ที่ เลิกตัว มันต้อง น้ำเสีย
โอ้ยทำไม
เขียนอยู่
เด็กๆอย่าลืมระบายแม่น้ำด้วยนะคะระบายน้ำด้วยนะคะ
อะไร ให้สีมันกลมกลืนค่ะให้สีมันกลมกลืน ให้สีมันกลมกลื
ของครูฝ้ายเสร็จแล้ว
น แม่ โน่นเออ ไม่เจ็บ
ถ้าใครเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยประด้านล่างด้วยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
เด็กๆพอจะเขียนได้ไหมคะตามรอยประ
ถ้าที่เขียนได้คือ
ด้านล่างรอยประด้านล่างลูกเห็นไหมคะ ถ้าใครเขียนได้ก็เขียนเลยนะคะ
โอเคครับ
ถ้าใครเขียนไม่ได้ก็เขียนไปพร้อมๆกับคุณก้อยนะคะ
กระทง
เดี๋ยวเรามาเขียนรอยประกันนะคะคนที่ระบายสีเสร็จแล้ว
ลอยกระทง
ใครเสร็จแล้วเขียนตามรอยประได้เลยนะคะ เขียนคำว่าลอยกระทง
ลอยกระทง
ที่เราจะได้คิดแบบนี้ เอาทำไมเป็นเนี้ย
ตรงสี จิ
เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตนเองนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วเขียนชื่อของตนเองเลยนะคะ
ขนาดนี้เราอยากชื่อเนี่ย
ใครที่เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะแล้วเขียนตัวเองด้วยว่าตัวเองอยู่ชั้นอนุบาลที่เท่าไหร่ ของคุณฝ้ายเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยังคะ เด็กๆคะถ้าใครยังไม่เสร็จสามารถทำเป็นการบ้านได้นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาทางไลน์ให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไป
ครับ
เด็กๆคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูมีอะไรไม่รู้มาให้เด็กได้ดูกันนะคะ
ครับ นี่แต่ว่าเราเนี่ย
เชิญครูโบเลยค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆหยุดมือจากการทำงานแป๊บนึงนะคะครูโบขอเวลานิดนึงนะ เด็กๆได้ยินเสียงครูโบไหมคะ
ได้เสียครับ
เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานเรามีกิจกรรมอะไรนะที่ครูโบส่งเข้าไปเราครูโบให้เด็กๆประกวดอะไรนะคะจำได้ไหมเอ่ย
โคน
กระทง ครูโบนะคะ วันนี้ครูโบเอาของรางวัลมาโชว์ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นของรางวัลสำหรับเด็กๆที่สนใจร่วมกิจกรรมนะคะครูโบนะก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆด้วยไม่ว่าจะเป็นกิ๊บติดผม
ไม่ถามอะไร ที่ผมนะ
ที่คาดผมนี่น้องตุ๊กตาด้วยนะคะ
ไม่
แล้วก็มีกระเป๋าตังค์คุณลุงซานต้า
อย่าเอา
มีกระเป๋าดินสอ แล้วก็กระเป๋าผ้านะคะที่เด็กๆสามารถระบายสีเองได้ด้วย ถ้าเด็กๆสนใจและเด็กๆอยากได้ของรางวัลของครูโบนะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะส่งกระทงนะคะ มาร่วมประกวดกันเยอะๆนะคะ
ครูครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะมาถ่ายรูปรวมกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆหยุดมือจากการทำงานศิลปะแล้วก็เก็บท่าสวยๆหล่อๆของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมพร้อมกันนะ เด็กๆยิ้มนะเก๊กท่าเลยนะคะ หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าหน่อยค่ะเด็กๆรู้จักนี่ไหม mini heart ทำยังไงนะ mini heart นี่เอามือสองนิ้วมาติดกันเดี๋ยวเราโชว์
ไม่ใช่
mini heart กันหน่อยดีกว่าเร็ว
โอ้โห
หนึ่งสองสาม น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ครูฝ้ายและครูแอมนะคะก็ขอลาไปก่อนนะแล้วเราพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะเรียนในหน่วยอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ